สวัสดีครับคลิปนี้เราก็มาดูนะครับว่า <coughs> ในช่วงเทศกาลต่างๆนั้นไม่ใช่เฉพาะปีใหม่นะครับปี สงกรานต์ปีใหม่สงกรานต์อะไรพวกนี้นะฮะตามแต่ละหมู่บ้านตามชนบทในประเทศไทยนั้นก็จะมีการ ตั้งด่าน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับอันนี้เห็นนะฮะลดความเร็ว ก็จะเป็น หมู่บ้านแรกนะฮะบ้านทุ่งออมนะฮะที่นี่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็จะมีการตั้งเต็นท์จุดบริการให้ประชาชน นะครับแล้วก็กวดขันวินัยการทางการจราจรนะฮะ เพื่อป้องกัน เหตุร้ายเหตุด่วนต่างๆได้อย่างทันท่วงทีนะครับ เนี่ยผ่านไปแล้วนะครับหมู่บ้านแรกนะครับก็จะเป็นบ้าน ทุ่งมะออมนะฮะ ก็ไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็ ยังการจราจรยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็น เนี่ยนะฮะ ผ่านไปแล้วหมู่บ้านแรกนะครับ บ้านทุ่งมะออม ตำบลบ้านชบนะฮะ <coughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็จะเป็นถนน ทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านต่อหมู่บ้านนะครับ เมื่อกี้เราเริ่มต้นจากถนน24นะครับโชคชัยเดชอุดมนะฮะ ผ่านไปแล้วหมู่บ้านแรกนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว2-3 วันก่อนนี้อากาศหนาวหนาวนะครับแต่มาวันนี้รู้สึกว่าอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น รู้สึกว่า จะมีเมฆ ค่อนข้างมากนะครับพยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนตก ภายในวัน2วันนี้นะครับแล้วอุณหภูมิจะลดฮวบอีกทีหนึ่งนะฮะ ลดฮวบเลยนะครับประมาณ 5-6 องศานะครับยังไงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็ให้ทุกท่านได้ ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นทุ่งไร่ปลายนานะครับ เป็นทางเชื่อม ระหว่างหมู่บ้านนะครับ ข้างทางก็จะเป็นทุ่งนานะครับก็จะเป็น หลังฤดูเก็บเกี่ยว เสร็จแล้วนะฮะ ถ้าเป็นแถบนี้เขาก็จะเริ่มปลูกมันนะมันต้นมันสำปะหลังนะครับ นี่ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ บรรยากาศมาให้ชมนะครับ ต่อไปบ้านที่สองนะครับ บ้านภูมิขนุนนะครับตำบลดม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ก็เห็นข้างหน้านั่นนะครับ จะเป็นเต็นท์จุดให้บริการประชาชน บอกได้เลยนะครับว่ามีทุกหมู่บ้านนะครับ เป็นระเบียบปฏิบัติที่จำเป็นจะต้อง มีจุดให้บริการประชาชน ในทุกๆหมู่บ้านนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในช่วง อันนี้นะฮะมีเจ้าหน้าที่มาคอย standby นะฮะ มีทีมอสมนะครับ ทีมฝ่ายปกครอง ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตนะครับ ก็จะอยู่ standby ตลอด 10 วันอันตรายเลยนะฮะ บ้านภูมิสวายนะครับตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ หมู่บ้านนี้นี่จุดบริการจะอยู่ประมาณ กึ่งกลางหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าแถวนั้นจะเป็นแหล่งชุมชน บริเวณนี้จะเป็นโซนนอกเท่านั้นนะครับ ก็จะมียางพารานะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศชนบทของประเทศไทยนะครับมาให้ดูนะฮะ ถนนหนทางต่างๆ ตามซอกตามซอยอะไรพวกนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตหมดนะครับ ทางไปไร่ไปนา <coughs> ก็จะมีกรวยวางไว้นะครับ เพื่อ ให้รู้ว่า ควรชะลอความเร็วนะครับ ทางแยกทางร่วม นี่นะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวก เนี่ยก็ถนนทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านอีกนะครับ แหม รถอีแตนข้างหลังเรานี่สู้ชีวิตจริงๆนะครับ เราขับช้าๆดีกว่านะครับ ก็จะมีป้ายเตือนนะครับกรุณาลดความเร็วเขตชุมชน จากหมู่บ้านหนึ่งก็เชื่อมต่อไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็ยังเป็นถนนดำอยู่นะครับ หมู่บ้านถัดมาครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดบริการนะครับ ประจำหมู่บ้านตาแตวนะครับตำบลตาตุมอำเภอสังขะนะฮะ ก็จะมีพี่ๆอสม นะครับมา standby คอยให้บริการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ <laughs> ข้อเสียของถนนประเทศไทยอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ถนนหนทางในสมัยนี้ค่อนข้างดีนะฮะข้อเสียก็คือหมาเยอะนะฮะ โดยเฉพาะในเขตชุมชนนี่เยอะเยอะ แล้วมักจะเกิดอุบัติเหตุจากการที่ มันชอบวิ่งตัดหน้านะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ซึ่งผมก็เคยเป็นนะครับ อันนี้ก็เลี้ยวเข้า ซอยไปหมู่บ้านนะครับก็ถ้าเป็นลักษณะซอยเล็กๆหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะฮะ บางทีมันก็วิ่งไล่กัดเรานะไม่รู้มันเป็นอะไร หมานี่เยอะจริงๆ โอ้ช่วงนี้ถนนขรุขระนะครับ อันนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ อันนี้ ก็เป็นจุดบริการประชาชน อีกจุดนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม การรีวิว ช่วงเทศกาลตามบ้านนอกนะครับ ว่าเป็นยังไง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ